โอกาสดีอย่างนี้ไม่มีตรงหน้า อย่าปล่อยเวลาให้มันเลยผ่านหายไป เปิดกลเม็ด เคล็ดลับอาชีพหลากหลาย เพิ่มทางรายได้ดีกว่าปล่อยให้เสียเวลา เติมแต่งสีสันสร้างงานให้มีมูลค่า อีกหนึ่งราคาคมคิดสกิดแอปพรายขอดเก็บความคิดสร้างศิลป์เติมติดสไตล์เข้ารวมอยู่ในกลเม็ดเคล็ดอาชีพ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ต้อนรับเข้าสู่รายการกลเม็ดเคล็ดอาชีพค่ะ กับดิฉันภัทรวรัตน์อวบสันเทียนะคะ รับหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ รายการของเรานะคะ ก็จะเป็นรายการที่นำเสนอเทคนิคกลเม็ดต่างๆนะคะ กับการประดิษฐ์ชิ้นงานค่ะ ที่สวยงามนะคะ สร้างสรรค์ค่ะ ก่อให้เกิดมูลค่าเพิ่มนะคะ และที่สำคัญเลยคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ สามารถที่จะทำตามได้ค่ะ จากการสาธิตโดยละเอียดนะคะ จากท่านวิทยากรของเรานะคะ หลังจากที่รับชมรายการแล้วนะคะ สิ่งที่ได้จากรายการค่ะคุณผู้ชมสามารถจะทำเป็นอาชีพนะคะ เป็นอาชีพเสริม เป็นอาชีพหลักนะคะ สร้างรายได้นะคะ หรือว่าจะประดิษฐ์ตกแต่งนะคะ เพื่อใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะคะ นำไปเป็นของที่มอบให้กับคนที่คุณรักก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ และวันนี้นะคะ ทางรายการก็จะนำเสนอค่ะ การทำที่แขวนกระถางต้นไม้แมคคราเม่นะคะ ซึ่งจะเป็นอย่างไรนะคะ ก็ให้ท่านวิทยากรนะคะ มาสาธิตเลยดีกว่านะคะ วันนี้ขอต้อนรับค่ะ อาจารย์ชนาการเรืองนรงค์นะคะ สาขาวิชาสิ่งทอและเครื่องนุ่งห่ม คณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับอาจารย์เข้าสู่รายการของเรานะคะวันนี้อาจารย์จะมาสาธิตการทำ
ค่ะ กระถางต้นไม้ที่แขวน
ที่แขวนกระถางต้นไม้แมคคราเม่
ค่ะ
หนูออกเสียงถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
แมคคราเม่นะคะ ต้องเรียนถามอาจารย์นิดนึงค่ะว่าแมคคราเม่นี่คืออะไรอะคะ
แมคคาเม่เป็นเหมือนศิลปะการถักเชือกค่ะ
ค่ะ
ถัก
ถักอย่างเดียวเลยใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ค่ะ
ถักไปถักมานี่แหละนะคะ
ถักมัดผูกค่ะ
อืม มีการถัก มีการมัด มีการผูก
ค่ะ
นะคะ แล้ววันนี้อาจารย์ก็จะมาสอนการถักเชือก
ค่ะ
นะคะ สวยงามแน่นอนเลยใช่ไหมคะ
ลองดูค่ะ
<laughs> ลองดูนะคะ วัสดุอุปกรณ์ในการทำที่แขวนกระถางต้นไม้มีอะไรบ้างคะอาจารย์
อย่างแรกนะคะก็จะมี
เชือกร่ม อันนี้
เชือกค่ะ เชือกล่มเอาไว้เป็น
เป็นหลักเลยใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ค่ะเป็นตัวถักแล้วก็มีตลับเมตรค่ะ
ค่ะ
ตลับเมตรแล้วก็ลูกปัดตก ลูกปัดเอาไว้ตกแต่งค่ะกรรไกรแล้วก็
ตกแต่ง ค่ะ
ไฟแช็กเอาไว้ ลนเวลา ปลายได้จะลุ่ย
เราจะสร้างเป็นปม อะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะอ๋อ
ค่ะ แล้วก็การเชือกมันลุ่ยออกด้วยค่ะ
อ๋อค่ะ เริ่มต้นเลยต้องทำยังไงบ้างคะ
เริ่มต้นเลยก็เราจะเอาเชือกล่มเนี่ยนะคะ
ค่ะ
วัดมาประมาณ
ค่ะ
สามเมตรค่ะ
อืม สามเมตรนะคะ
ใช่ค่ะ
ราคานี่อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คะอาจารย์
เขาจะขายร้านที่ซื้อเนี่ยจะขายเป็นกิโลนะคะ โลละ
อ๋อ
หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะกิ
ประมาณแต่ถ้าสีพื้นก็ยิ่งถูกกว่านี้ค่ะ
ค่ะ
แบบไม่มีดิ้นเงิน
อืม อ๋อ อาจารย์เลือกมานี่เป็นแบบมีดิ้นเงินด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
กิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ซึ่งน่าจะได้เยอะมากเลยนะคะอาจารย์
เยอะค่ะ
ค่ะ สามเมตร ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ สำหรับคุณผู้ชมนะคะที่รับชมอยู่แล้วไม่มีพื้นฐานในด้านของการถักเลยเนี่ยนะคะ วันนี้ถ้าทำตามอาจารย์นี่รับรองได้แน่นอน ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะ แล้วก็จะเอาออกมา สาม เมตร แล้วก็ตัด
<laughs> ค่ะ
เชือก สาม เมตรเนี่ยให้ได้ทั้งหมด เอ่อ แปด เส้นค่ะ
แปดเส้นนะคะ
เสร็จแล้วเราจะเริ่มทำบ่วงก่อนค่ะ เชือก แปด เส้นเนี่ยนะคะ เราก็จะจับ
ยังไม่ต้องตัดไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เราก็จะ จับแบ่งครึ่ง
ค่ะ
มันก็จะกลายเป็น เอ่อ สิบหก
สิบหก เส้นนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้หลังจากที่อาจารย์พับเชือกเป็นครึ่งหนึ่งแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปทำยังไงอะคะอาจารย์
ค่ะ ก็จะตัดเชือกอีกเส้นหนึ่งความยาวประมาณเมตรหนึ่งนะคะเพื่อมาเป็นเชือกสำหรับมัด
ค่ะ อ๋อค่ะ เชือกเส้นนี้เนี่ยหนึ่งเมตรนะคะ ต้องใช้สีเดียวกันด้วย
ค่ะ
ถูกไหมคะ ก็กลายเป็นเชือกที่เพิ่มเติมมาอีกหนึ่งเส้นนะคะ
ใช่ค่ะ
อาจารย์ก็ต้องทำเป็นบ่วงแบบนี้นะคะ คุณผู้ชมค่ะ นี่นะคะ
ค่ะ
หางก็จะอยู่ทางนี้ อ่า นะคะ แล้วก็
แล้วก็วางทับลงไปบนเชือกทั้ง สิบหก เส้นนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ แบบนี้นะคะ นี่นะคะ
แล้วก็เราจะเริ่มพัน
ค่ะ
ตั้งแต่ส่วนส่วนปลายเชือกไปหาส่วนที่เป็นบ่วงนี้นะคะ
ค่ะเริ่มพันที่ปลายเชือกก่อนนะคะ คุณผู้ชมค่ะ แล้วก็พันไปจนถึงพันไปทางบ่วงนะคะ
ค่ะ
พันประมาณกี่รอบคะอาจารย์ หรือว่าความยาวประมาณกี่เซนติเมตร
พัน ความยาวประมาณ พันจนได้ความยาวประมาณ สิบ เซนค่ะ
อ๋อ สิบเซนนะคะ
แต่ถ้าบ่วง เอ่อ หรือว่าสิ่งที่ต้องการจะนำต้นไม้ไปคล้องเนี่ย
ค่ะ
กว้างกว่านั้นก็ ก็แล้วก็เป็นความยาว
ก็แล้วแต่ใช่ไหมคะ
บ่วงก็จะกว้างขึ้นค่ะถ้ายิ่งยาวมากขึ้น
อ๋อค่ะ อืม ค่ะ ตรงนี้นี่คือใช่ตรงส่วนที่เราจะเหมือนกับว่าเวลา แขวนกับตะปูใช่ไหมคะส่วนนี้ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะ
ปกติแล้วอย่างที่แขวนต้นไม้ กระถางต้นไม้แบบที่อาจารย์ทำเนี่ยค่ะ ถ้าเกิดเป็นกระถางปกติธรรมดาเนี่ยนะคะ วางใส่ดอกไม้มันก็จะปกติก็เหมือนที่เราเห็นทั่วๆไปใช่ไหมคะ
ใช่ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะ
ค่ะ
เอา เส้นที่เราพันไปเนี่ยนะคะ
ค่ะ เส้นนี้นะคะ
เส้นนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ใส่เข้าไปในบ่วง
นี่ ใส่เข้าไปเหรอคะอาจารย์อ๋อ
ใช่ค่ะ แล้วเราก็จะดึงเส้นปลายที่เมื่อกี้เราเหลือไว้อะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มันก็จะผูกกัน
อ๋อ เพื่อให้ผูก อ้า นิ้วหนูไม่เกี่ยวใช่ไหมคะ
นิ้ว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 
<laughs> เอาออกมานะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็จะได้ประมาณนี้แล้วเราก็ม้วนลงมาค่ะ
อ่า นะคะ อืม ก็จะได้แบบนี้เลย
ใช่แล้วเราก็เอาเส้นที่เหลือเนี่ยค่ะพันต่อไป
ค่ะ ค่ะ อ๋อ แล้วถ้าเป็นเชือกร่มเนี่ยนะคะ ถ้าเป็นต้นไม้จริงๆ เรามีการรดน้ำต้นไม้ ถ้าเป็นเชือกร่มมันก็จะรดได้เลยใช่ไหม โดนน้ำ
ใช่ค่ะก็โดนไปเลยเพราะว่าพอเวลาโดนแดด
ได้ ค่ะ
ก็มันก็จะช่วยให้มันแห้งค่ะ
อืม
เสร็จแล้ว
เราต้องผูกยังไงอะคะ
เราผูกปมปกติเลยค่ะ
อืม
ผูกเงื่อนตายค่ะ
อ๋อเงื่อนตายปกตินะคะ แบบนี้นะคะ ให้มันอยู่เลย นี่ อ่า นะคะ ผูกเงื่อนตายแบบนี้เลยนะคะ ให้อยู่ แล้วก็มัดให้แน่นค่ะสองรอบเนี่ยอาจารย์
ค่ะสองรอบ
นี่นะคะ
มัดให้แน่นเสร็จแล้วเราก็ตัดเลยค่ะ
ตัดให้ชิด
เสร็จแล้ว
ชิดขอบเลยนะคะอ่า
ชิดขอบที่สุดแล้วก็ลนไฟค่ะ
ลนไฟเพื่อ
เพื่อให้ปลายมันไม่หลุดแล้วก็แน่นค่ะ
แน่นแบบนี้นะคะ
ให้ปลายไม่ลุ่ยเสร็จแล้วแค่นี้มันก็คือเชือกร่มมันจะมีเส้นใยสังเคราะห์อยู่ค่ะพอมันละลายมันก็จะเหนียวติดออกมาอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ โชว์ให้กล้องดูนิดหนึ่งนะคะ อ่า นี่ ด้านนี้นี่นะคะ
ค่ะ
อ่าเรียบร้อย
เสร็จแล้วเราก็จะเริ่มถักนะคะ
ค่ะ ตอนนี้เท่ากับว่านอกจากตัวตัวนี้เนี่ยนะคะ ที่ชูขึ้นเนี่ย สายตรงนี้จะมีสักประมาณ สิบหก เส้น
เหมือนเดิมค่ะ
เหมือนเดิม สิบหกเส้น
สายที่เกินเดี๋ยวเราจะตัดออกทั้งหมดนะคะ
ค่ะ อ่ะ เริ่มต้นกันเลยค่ะอาจารย์
ก็จริงๆถ้าอยู่ที่บ้านเราก็สามารถใช้ราวตากผ้าก็ได้ค่ะแล้วก็จะเอาตัว
ค่ะ
S เนี่ยค่ะมาเกี่ยว
ที่มันเป็นตัวคล้องได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เกี่ยวลงไปเพื่อจะได้สะดวก
เกี่ยวลงไป ใช่ค่ะ
อ๋อ
อยู่บ้านก็สามารถทำคนเดียวได้นะคะโอเค
ค่ะ นั่งถักเพลินๆนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เริ่มแรกค่ะเราจะหยิบเชือกมาสี่เส้นนะคะเพื่อถักลายเกลียวก่อนค่ะ
ค่ะ ทั้งหมด สิบหก เส้นเราจะแบ่งเป็น สี่คูณสี่ หรือเปล่าคะอาจารย์ใช่ไหม
ใช่จะแบ่งจะโยงลงมาสี่ด้าน
อ๋อ ค่ะ ก็จะเป็น
ค่ะ
สี่ อย่างละ สี่
ใช่ค่ะ
สี่เส้น วิธีการถักนะคะ
ลายแรกคือที่จะสอนนี้คือลายเกลียวนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะหยิบ เชือกมาสี่เส้นแล้วก็ ใช้ เส้นด้านซ้ายมือก่อนค่ะ
ค่ะ
ทับลงมาให้เป็นเหมือนลักษณะเลขสี่อย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อีกเส้นหนึ่ง
ด้านขวา
ด้านขวา
ค่ะ
ทับลงมา
ค่ะ
แล้วก็ อ้อมข้างใต้สองเส้นนี้ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ดึง
แล้วก็ดึง
นะคะ ก็จะได้ อันนี้จะได้หนึ่งข้อแล้ว
ใช่ค่ะ
ถูกไหมคะ
ถ้าเป็นลายเกลียวเนี่ยเริ่มด้านไหนก็ทำด้านนั้นไปเรื่อยๆนะคะ
อืม เริ่มด้านขวาก็ทำด้านขวาไปเรื่อยๆนะคะ
ใช่ค่ะ นี่นะคะจับให้เป็นเลขสี่
ค่ะ
แล้วก็เอาเส้นนี้ ทับ
อืม ค่ะ
แล้วก็อ้อมไปข้างใต้ขึ้นมา
ค่ะ แล้วก็
แล้วก็ดึงขึ้นไปค่ะ
ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวให้อาจารย์ลองดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ สี่เส้นนะคะ
ค่ะสี่เส้นค่ะ เริ่มที่เส้นซ้ายสุดนะคะ
ค่ะ
ทับสองเส้น
สองเส้น ค่ะ
แล้วเส้นที่สี่ค่ะ ขวาสุดนะคะ
วางลงไป
วางลงไป
ค่ะ
แล้วอ้อมไปข้างหลัง
ค่ะ
ดันขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แบบนี้นะคะ ลายเกลียวก็คือเริ่มที่ด้านไหนก็ขอให้เป็นไปด้านนั้นไปตลอดนะคะ
ตลอดค่ะ แล้วแล้วเขาก็จะพลิกไปเป็นเกลียวของเขาเอง
อ๋อ
เราก็ตามเขาไปเลยค่ะ
ค่ะ ถักอย่างนี้ประมาณกี่ข้อคะอาจารย์
อืม จนได้ระยะที่สวยน่าจะสักประมาณ สี่ถึงห้า เซนค่ะ
อืม สี่ถึงห้าเซนนะคะ อ่า ทุกๆสี่เส้นอาจารย์ถักเป็นลายเกลียวหมดเลยหรือเปล่าคะ
ลายเกลียวแล้วก็
หรือว่า สลับ
จะสลับค่ะ มันจะได้ดู
อืม
น่าสนใจขึ้นนะคะ
อ๋อค่ะ
ถ้าเป็น ลายเดียวหมดเลยจะน่าเบื่อนิดนึง
อื ม นะคะ อ่า ประมาณนี้
ค่ะ พอเริ่มบิดแล้วเราก็บิดตามไปนะคะ
ค่ะ แต่การถักแบบนี้นี่ไม่ยากนะคะอาจารย์
ใช่ค่ะ เหมือนเราผูกธรรมดาเลย แต่ว่าเรา แค่คอยบิดให้มันตามไปเป็นเกลียวอะค่ะ
อืมเป็นรูปของมันอยู่แล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
นี่นะคะ แล้วก็ดึงขึ้น นี่นะคะ
ใช่ค่ะ
นี่แบบนี้นะคะอ่า
พอได้ประมาณหนึ่งข้อเริ่มต้นแล้ว
ค่ะ
เราอาจจะทิ้งช่วงลงมาค่ะ
อ๋อ ทิ้งช่วงลงมา แล้วก็จะต้องถัก ถักใหม่อีกใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะ อันนี้เราอาจจะเปลี่ยนลายนะคะ เราจะเริ่มขึ้นลายที่สอง
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
ก็คือ เริ่มจากเส้นขวาค่ะ
ค่ะ
ทับลงไปเหมือนเดิมทับสองเส้นค่ะ
สองเส้นนะคะ
และ
ค่ะ
เส้นริมซ้ายสุด
ค่ะ
ทับลงมา
ค่ะ
อ้อมไปข้างหลัง
แล้วก็ดึง
ใช่ค่ะ แล้วก็ดึง
ค่ะ
ตรงนี้เราอาจจะเหลือพื้นที่ว่างไว้ให้มันเห็นลายเชือกเงี้ยนะคะ
อ๋อ ค่ะ
พอคราวที่เราเริ่มจากขวานะคะ คราวนี้เราวนมาด้านซ้าย
ค่ะ คราวนี้ต้องทำสลับไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะ
เริ่มขวานะคะทำเสร็จหนึ่งข้อ
จบซ้าย
แล้วก็ไปเริ่มซ้าย
ใช่ค่ะ
นะคะ แล้วก็สลับมาเริ่มขวา
ใช่ค่ะ
นะคะ ลายนี้จะเรียกชื่อว่าลายอะไรคะอาจารย์
เอ่อ อันนี้จะเป็นเหมือนจริงๆเป็นลายเดียวกัน
ค่ะ
ลายเกลียวแต่ว่าอันนี้เราพอเราพันสลับกันมันก็จะไม่เป็นเกลียวแล้ว มันก็จะเป็นลายตรงหรือว่าเหมือน
อืม
เหมือนเป็นตัวตะขาบอะค่ะ
อ๋อ ค่ะ นี่นะคะ ถ้า ถ้าเว้นระยะ ลงมาสักครู่หนึ่ง สักนิดหนึ่งนะคะ ก็ต้อง อ่า เริ่มขวานะคะ จบที่ซ้าย เริ่มซ้าย
จบที่ขวา
จบที่ขวา ค่ะ
ค่ะ ประมาณนี้
แบบนี้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ ทำสักประมาณ
ทำสักประมาณสี่รอบค่ะ
สี่รอบนะคะ
แล้วเราก็จะใส่ลูกปัดไปที่สองเส้นกลางนะคะ
ค่ะ ใส่ลูกปัดสองเส้นกลางนี้เพื่ออะไรอะคะอาจารย์
เพื่อที่ว่ามันจะได้สมดุลแล้วก็มีสองเส้นนี้คอยโอบเอาไว้ให้ลูกปัดมันไม่เลื่อนขึ้นเลื่อนลงค่ะ
อ๋อ ค่ะ ก็คือเราใส่ลูกปัดเสร็จเราก็ต้องถักต่ออีก
ถักล็อกไว้ค่ะ
เพื่อเป็นการล็อกลูกปัดเอาไว้นะคะแล้วก็ทำให้เหมือนกับว่ามันมีลูกเล่น
ใช่ค่ะ
มีการเคลื่อนไหว มีอะไรมาขั้น
มาตกแต่งค่ะ
มาตกแต่งให้สวยงามด้วย ลูกปัดไม้แบบนี้นี่ก็หาซื้อทั่วๆไปก็มีขายใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะ
ถ้าไม่ใช่ลูกปัดไม้นี่จะเป็นอย่างอื่นอีกได้ไหมคะ
ลูกปัดสีสี
ค่ะ
ก็ได้ค่ะ หรือว่า
อ๋อ
เอ่อ ลูกปัดแก้วคริสตัลเงี้ยก็ได้ค่ะ
ค่ะ
เราใส่ลูกปัดไปแบบนี้แล้วนะคะ
ค่ะ สองเส้นตรงกลางนะคะค่ะ
ใช่ค่ะ เราก็ผูกเหมือนเดิมค่ะ
ค่ะ
เพื่อล็อก
ลูกปัดเอาไว้
ลูกปัดเอาไว้
นี่นะคะ เป็นลาย เป็นลายเดิมใช่ไหมคะอาจารย์
ลายเดิมค่ะ เป็นตัวตะขาบเหมือนเดิม เราก็ถักเหมือนเดิมเลยค่ะ ซ้าย แล้วก็ขวานะคะ
ซ้ายขวาซ้ายขวาสลับกันไปนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ความ ความยาวของ อ่า ลายนี้นี่ก็ต้องเท่ากับด้านบนหรือเปล่าคะอ๋อ
เท่าเดิมด้านบนค่ะ ประมาณสี่ครั้งนะคะ
ค่ะ
เสร็จแล้วเราก็เว้นช่วงลงมาอีก
ค่ะ
อาจจะทำลายเกลียวเหมือนเดิมเพื่อให้มันสมดุลกันนะคะ
ค่ะ อ๋อ คือเริ่มต้นด้วยลายเกลียวนะคะ จากนั้นก็เว้นระยะนิดนึงนะคะ มาถักลายตะขาบนะคะแล้วก็ใส่ลูกปัดลงไปนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ถักลายตะขาบอีกครั้งหนึ่งเพื่อเป็นการล็อกลูกปัดนะคะ ให้มันอยู่กับที่นะคะ
ใช่ค่ะ เว้นระยะเท่าเดิมค่ะ
ค่ะ
ช่วงนี้ความกว้างประมาณ ห้า เซนตรงนี้เราก็
ค่ะ ห้าเซนเหมือนกัน
ประมาณห้าเซนเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
อันนี้เราจะกลับมาถักลายเกลียวนะคะ
อ๋อ เป็นการสลับกันไปเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ
ค่ะ นอกจากถักแบบนี้แล้วนะคะ อาจารย์เอามาใส่กระถางต้นไม้แล้วเนี่ย เราก็นำไปทำเพิ่มเติมใส่อย่างอื่นก็ได้อีกไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะ จริงๆเป็นเสื้อผ้าก็ถักได้นะคะ ถ้ามีเวลามากพอ
เป็นเสื้อผ้า อ๋อ คือถักลายแบบที่อาจารย์สอนเนี่ย แต่ว่าถักเป็นเสื้อใส่
ใช่ค่ะ
อ๋อ โอ้ น่าสนใจมากเลยนะคะ <chuckles> ก็ปรับเปลี่ยนได้นะคะ ตามความคิดสร้างสรรค์ของเรา
ใช่ค่ะ หรือถ้าไม่มีลูกปัดไม่ต้องใส่ลูกปัดเลยก็ยังได้เลยค่ะ
ก็ได้เหมือนกันนะคะ อืม
แล้วก็ทำแบบนี้ให้ครบสี่เส้นค่ะ
สี่เส้นนะคะ ก็จะได้เป็นเหมือนกับที่แขวนกระถาง แล้วก็จะมีสี่เส้นนี่คือสี่ด้าน
สี่ด้านแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาค่ะทำตัวโอบกระถางต่อ
มันจะโค้งลงมา อ๋อ อืม ค่ะ
ค่ะ
ประมาณนี้นะคะ
ค่ะ
ถักแบบนี้นะคะ สี่ สี่เส้นด้วยกัน
ใช่ค่ะ
ค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ชมนิดนึงนะคะ นี่นะคะ ให้คุณผู้ชมชมชัดๆเลยนะคะ เว้นระยะแล้วถักต่อแบบนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็ลองดูว่าถ้าความยาวแค่นี้สั้นไปไหม ถ้าต้นไม้ที่เราจะใส่เป็นเหมือนไม้พุ่มอะค่ะ
ค่ะ
ก็สั้นๆก็ได้ แต่ถ้าต้นไม้ที่เราใส่เป็นไม้ที่มันพุ่ง
ค่อนข้างสูง
พุ่งสูงขึ้นมาเราก็ต้องเพิ่มความยาวไปอีกค่ะ
อ๋อ ก็ต้องดูด้วยนะคะว่ากระถางต้นไม้ที่เราจะใส่มีลักษณะอย่างไรนะคะ ตัวตัวต้นไม้มีลักษณะอย่างไรนะคะ
ค่ะ
ก็ถักให้ความยาวมันพอดีกัน
ค่ะ
จะได้สวยงามนะคะ อาจารย์ขาหลังจากถักแบบนี้แล้วให้ครบทั้งสี่เส้นเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ก็จะเป็นเส้นสุดท้าย ปมสุดท้ายนะคะ
นี่ ค่ะ
ดึง ค่ะ เรียบร้อย
แบบนี้นะคะ ทุกอันนี้ก็คือจะโดนมัดอยู่แล้ว มันจะไม่หลุดใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะ
นะคะ เป็นสี่เส้นแบบนี้นะคะนี่
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราเนี่ยจะนำกระถางเนี่ยใส่ลงไปตรงกลางได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาทำส่วนที่ต้องอุ้มกระถางเอาไว้
อืมนะคะ
นะคะ
ทำในส่วนที่อุ้มกระถางนะคะ
ค่ะ อันนี้เราจะเอาสอง
อ่ะ
เอ่อ จากสี่เส้นเนี่ยค่ะ มารวบไว้ด้วยกันนะคะ
ค่ะ
เริ่มที่สองเส้นก่อน
ค่ะ สองเส้นที่อยู่คู่กันอยู่แล้วนะคะ
ใช่ค่ะอยู่ข้างๆกันอย่างเงี้ยค่ะเราก็ดึงเขามารวบด้วยกันตรงกลางนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กลายเป็น กลายเป็นใช้สี่เส้น
ค่ะ
คือใช้สองเส้นจากเส้นหลัก
ค่ะ
ค่ะ
คือใช้สองเส้นจากเส้นที่หนึ่งกับสองเส้นจากเส้นที่สองนะคะ ที่อยู่คู่กันนะคะ
ใช่ค่ะ
มาคู่กันแบบนี้นะคะ คุณผู้ชมคงจะเห็นชัดเจนดีนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก
แล้วก็เริ่มถักลายตะขาบค่ะ
็ อืม ลายตะขาบก็คือลายที่สลับขวาซ้ายขวาซ้ายนะคะ
ใช่ค่ะ เราก็จะทิ้งช่วงลงมาอีกนิดนึงนะคะ
ค่ะ มันจะเป็นเหมือนตะข่ายหรือเปล่าคะ เวลาอาจารย์ทำเสร็จแล้ว
ใช่ค่ะ
อ๋อ ในส่วนนี้ก็จะมาโอบตัวกระถางต้นไม้ของเรา
ใช่ค่ะ
ค่ะ ถักแบบนี้อยู่ประมาณกี่ข้อคะอาจารย์
สักสองข้อค่ะ เพื่อความแน่น
อ๋อ ค่ะ สองข้อนะคะ แบบนี้
ค่ะ
นะคะ
แล้วก็เราก็จะไปจับคู่กันอีก
เดี๋ยวนะคะ แบบนี้ อ่า เดี๋ยวให้กล้อง ให้กล้องดูชัดๆนะคะ ณ ตอนนี้เนี่ย จะเป็นแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวนะคะ ต้อง ต้องหงายขึ้น อ่า ได้ไหมคะ ชัดเจนไหมคะ นี่นะคะ บริเวณนี้นะคะ อ่า จะเป็นแบบนี้ โอเคค่ะ
เสร็จแล้วเราก็จะไปจับคู่อีกสองเส้นนะคะ
กับเส้นที่อยู่ถัดไปอีก
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
กับเส้นที่อยู่ข้างๆกันต่อมา
อ่า แบบนี้นะคะ จับคู่กันเพื่อจะให้มันเป็นเหมือนกับตาราง
ใช่ค่ะ
เป็นตาข่าย จะได้เป็นวงกลมใช่ไหมคะเพราะว่ากระถางต้นไม้ของเรานี่ก็จะเป็นทรงกลมนะคะใส่ลงไปมันก็จะได้อบอุ้มพอดีค่ะ
แล้วก็ถักเหมือนเดิมใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ลายตะขาบเหมือนเดิมค่ะ
ค่ะ ขวาทับซ้ายนะคะ แล้วก็อ้อมขึ้น แล้วก็ดึงสักประมาณสองข้อนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ดึงนี่นะคะ ค่ะ
หลังจากนั้นก็ไปจับคู่อีกเส้นที่เหลือนะคะ
เส้นที่เหลือค่ะ ชายที่เหลือมันก็จะอยู่อย่างละสีอย่างละสีทุกครั้งใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะ เราก็ผูกขึ้นมาเป็นลายตะขาบเหมือนเดิม ลองกะช่วงนะคะ ให้
ค่ะ
ความยาวพอดีกัน
ถ้าจะถักแบบยาวๆเนี่ยนะคะอาจารย์ เราก็เว้นช่วงเยอะๆก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ช่วงของการเว้นระยะนี่ก็อยู่ที่เราเอง
ใช่
ว่าเราเห็นว่าเออสวยงามประมาณไหน
ต้นไม้เราสูงหรือต้นไม้เราเป็นพุ่มต่ำค่ะ
ค่ะ นี่นะคะ
แล้วก็สุดท้ายนะคะ
นี่นะคะ เดี๋ยวให้กล้องเห็นชัดๆนิดหนึ่ง เห็นไหมเอ่ย อ่า นะคะ
ก็
สุดท้ายแล้วเนี่ย
คู่สุดท้ายค่ะ
ต้องอ้อมมาใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะ
อ๋อค่อนข้าง
แต่ก็เป็นลักษณะเดียวกัน
ค่ะ
คือจับสองเส้น
ที่อยู่ฝั่ง
ของเส้นหลัก
ที่อยู่ฝั่งเหมือนกับตอนแรกมันตรงข้ามกัน
ใช่ค่ะ
นะคะ อ้อมมาคู่กัน แล้วก็จับเพื่อที่จะถักนะคะ ด้วยลายเดียวกันนะคะ
ค่ะ
แบบนี้นะคะ สองข้อ ค่ะ อืม มันก็จะเริ่มเป็นทรงเหมือนกับทรงกลมแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็จะเริ่มเป็นบ่วง
เริ่มเป็นบ่วงแบบนี้นะคะ อ่า นี่นะคะ จะเป็นเริ่มเป็นบ่วงแบบนี้แล้วนะคะ เป็นรูปทรง
เราก็ทำอีกสักหนึ่งชั้นค่ะ
ค่ะ
หรือถ้ากระถาง เอ่อ มีทรงยาว เราก็จะทำอีกสองชั้นก็ได้ค่ะ
อ๋อ ก็คือจับคู่ไปเรื่อยๆ
เรา ใช่ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้เราก็เริ่มจับมาสี่เส้นจาก จากสองเส้นหลัก
จากเส้นที่ อืม แบบนี้นะคะ ค่ะ
ค่ะ อันนี้นะคะ เราก็จะดึงจากเส้นนี้มาสองเส้น จากเส้นข้างๆกันสองเส้นค่ะ
ค่ะ
ก็ถักเป็นตะขาบสองข้อเหมือนเดิมค่ะ
อืม ค่ะอาจารย์ <coughs> เว้นระยะนะคะ
ค่ะ แต่ในกรณีที่กระถางเราทรงเตี้ยเราก็อาจจะไม่ต้องเว้นระยะ ไม่ต้องเว้นให้เหลือ
อ๋อ ไม่ต้องเว้นเยอะมากใช่ไหมคะประมาณสักหนึ่งนิ้ว
ที่ว่างมาก ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
โอเค
อ่า อันนี้คือรอบที่สองเสร็จแล้ว
ใช่ค่ะ
แบบนี้คือรอบที่สองเสร็จแล้วใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะ
นะคะ เดี๋ยวเราจะนำกระถางใส่ลงไปนะคะ
ค่ะ
ในที่แขวนกระถางเมคราเม่ของเรานะคะ
ค่ะแล้วเราตัดเชือกอีกอันนึงนะคะ เพื่อมาทำเป็นบ่วงเหมือนเดิมค่ะ
ค่ะ ค่ะ เชือกนี้ก็ยาวประมาณ
เรา ยาวประมาณ
อีกเส้นหนึ่งเนี่ยค่ะ
หนึ่งเมตรค่ะเหมือนตอนต้นนะคะ
หนึ่งเมตรก็ได้นะคะค่ะ
เราก็ทำเหมือนตอนที่จะทำบ่วงตอนต้นเลยค่ะ
ค่ะ
จับเชือกมาสองเส้นนะคะ มาทบเข้าด้วยกัน
ค่ะ เชือกสองเส้นทบเข้าด้วยกันนะคะค่ะ
ค่ะแล้วก็วาง วางลงไปให้ด้านบ่วงอยู่ด้านล่างนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เริ่มพัน
พันเหมือนเดิม เหมือนตอนแรกเลยใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะ
ที่เราพันตรงนี้นี่เพื่อจะให้เป็นการรับน้ำหนักเหรอคะ
เพื่อที่จะเป็นการเก็บหางด้วยแล้วก็เป็นการ
อ๋อ
รวม รวม รวมเชือกให้รับน้ำหนักได้ดีขึ้นด้วยค่ะ
อืมค่ะ อันนี้ยังอยู่เหมือนเดิมไหมคะ
ค่ะ อยู่ใช่ค่ะนี่ก็จะเป็นบ่วงเหมือนเดิม
อ่านะคะ
จะสั้นประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ เอ๊ะ พัน
ค่ะ ตรงนี้เราต้องพันประมาณสักกี่เซนติเมตรคะอาจารย์
จริงๆ สองสาม เซนก็สวยแล้วค่ะ
อ๋อ ไม่ต้องพันยาวมาก
ใช่ค่ะ ประมาณนี้ค่ะก็พอแล้วก็สอดเชือกเชือกเข้าไปในบ่วงนะคะ
อ่านะคะ ค่ะ
แล้วก็ดึงเส้นบนที่เหลือไว้ค่ะ
ค่ะ ดึงเพื่อเป็นการมัด
ใช่ค่ะ
แบบนี้ อ่า นี่รูดให้แน่นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เราอาจจะลูดขึ้นลูดลงอีกก็ได้นะคะ
ค่ะ
ตรงนี้เราก็ดึงให้แน่น
ค่ะ
เสร็จแล้ว ตัดแล้วก็ลนไฟ เพื่อเป็นการ ล็อกไว้
นี่
ค่ะ
แบบนี้เลยนะคะ
แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ
เรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้เราต้องตัดอีกไหมคะอาจารย์ เพราะว่ามันค่อนข้างยาว
ค่ะเดี๋ยวเราลองใส่กระถางแล้วค่อยตัดนะคะ
อ่ะลองใส่ดูก่อนก็ได้นะคะ
งั้นเดี๋ยวต้องรบกวนนะคะให้ช่วยถือ
อ่า ได้เลยนะคะตอนนี้นะคะคุณผู้ชมก็ถึงขั้นตอนของเราถักเรียบร้อยนะคะ เราก็จะนำกระถางต้นไม้ของเราใส่ลงไปนะคะ ใน ในเชือกร่มของเราที่ตอนนี้นี่ไม่ใช่เชือกร่มธรรมดาแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่ามันถูกถักขึ้นมาให้สวยงามนะคะ แล้วก็ใช้ประโยชน์ได้ค่ะ เป็นที่แขวนกระถางต้นไม้เมคราเม่นั่นเองนะคะ ซึ่งคำว่าเมคราเม่นี่ก็คือการถักนะคะ การมัด การผูกนะคะ เชือก
ใช่ค่ะ
ให้เป็นรูปทรงต่างๆนะคะ
แล้วเชือกร่มมันดีอย่างหนึ่งคือมันจะยืดหยุ่นได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ เราก็จัดมันให้มันสวยงามแบบนี้
เราก็สามารถจัด
อันนี้คือตรงที่อาจารย์บอกว่าจากเส้นคู่กันนะคะ
ค่ะ
หยิบมา หยิบมาผูกด้วยกันมันก็จะเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้
ค่ะ
ไปเรื่อยๆนะคะ ตามแบบนี้เลย
แล้วก็ข้างล่างเราก็จะตัดคู่ ให้มัน ห้อยมา พอน่ารักอะค่ะ
กี่เซนติเมตรดีคะอาจารย์ ถ้าอย่างนี้ประมาณสัก สองสาม นิ้ว
ค่ะ
นะคะ ตามที่เราเห็นว่ามันสวยงามดีนะคะ แบบนี้ อ่า นี่นะคะ อ๋อ
แล้วจากนั้นก็ ลนไฟไม่ให้เชือกมันลุ่ยนะคะ
อ๋อตอนจบของปลายเชือกทั้งหมดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นี่
ก็เรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่คือที่แขวนกระถางนะคะเมคราเม่นั่นเองนะคะก็เป็นการผูกการถักนะคะการมัดเชือกนะคะเชือกร่มของเราวันนี้ก็
ค่ะ
ออกมานะคะจากเชือกธรรมดาสวยงามขนาดนี้นะคะด้วยการสาธิตของอาจารย์ชนาการค่ะนะคะเชื่อแน่เลยว่าคุณผู้ชมที่รับชมรายการในวันนี้นะคะสามารถจะไปถักตามทำตามได้อย่างแน่นอนเลยนะคะก็เป็นอีกหนึ่งอย่างค่ะคุณผู้ชมที่จะสร้างรายได้ให้กับเรานะคะทำเป็นอาชีพหรือว่าจะทำเพื่อใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะวันนี้ขอบคุณอาจารย์ชนาการเรืองนรงค์มากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมนะคะรับชมรายการย้อนหลังได้ค่ะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อี ที วี ไทย ดอท ที วี นะคะแนะนำติชมรายการค่ะตามที่อยู่ที่ปรากฏขึ้นที่หน้าจอนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเวลาของรายการกลเม็ดเคล็ดอาชีพหมดลงแล้วนะคะขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านค่ะที่ติดตามรับชมนะคะดิฉันพัฒวรัตน์ อวบสันเทียค่ะท่านวิทยากรนะคะพร้อมทั้งทีมงานของรายการขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปสวัสดีค่ะ
โอกาสดีอย่างนี้ไม่มีตรงหน้า อย่าปล่อยเวลาให้มันเลยผ่านหายไป เปิดกลเม็ด เคล็ดลับอาชีพหลากหลาย เพิ่มทางรายได้ดีกว่าปล่อยให้เสียเวลา เติมแต่งสีสันสร้างงานให้มีมูลค่า อีกหนึ่งราคาคมคิดสกิดแอปพรายขอดเก็บความคิดสร้างศิลป์เติมติดสไตล์เข้ารวมอยู่ในกลเม็ดเคล็ดอาชีพ